อนเล่นตีแตงโมด้วยปากกาแตงโม
รดน้ำเข้าไป ตั้งหลายวันแล้วแปลกจังเลยยังไม่แตกยอดอีก
อุ้ยราดน้ำให้ดินเย็นเหรอเก่งมากลูก
ไม่ใช่หรอกครับแม่รดน้ำต่างหาก
อ้าวปลูกอะไรไว้ตรงนั้นเหรอ
หืม
ถ้าหมายถึงหญ้าแถวนั้นนะแม่ถอนทิ้งไปหมดแล้วล่ะ
โอ้ยทำไมโหดร้ายแบบนี้ล่ะครับแม่
ฮะพูดอะไรนะที่จริงแม่วานให้โนบิตะเป็นคนถอนหญ้าด้วยซ้ำนะ
โอ้ย
อะไรเหรอปลูกแตงโมเอาไว้งั้นเหรอ
ก็แตงโมทั้งลูกมันแพงนี่ก็ซื้อไม่ไหวนี่
แต่ว่าทำไมนายถึง
ก็ฉันก็ฉัน ตั้งแต่วันที่เกิดมาฉันยังไม่เคยได้ปิดตาตีแตงโมเลยอะ
หา
ที่จริงไม่ใช่ไม่เคยเล่นหรอกนะตอนนั้นฉันอายุสามขวบ ฉันเลยไม่มีโอกาสได้ตี มีหลายครั้งที่แม่ซื้อแตงโมมาที่บ้าน แต่ฉันก็โดนห้ามไม่ให้ตีแตงโม ขอสักครั้งหนึ่งเถอะฉันอยากตีแตงโมลูกโตๆสักครั้งหนึ่ง อยากจะสัมผัสความรู้สึกแบบนี้ด้วยนิ้วมือของฉันสักครั้งแต่ความฝันฉันมาลายไปหมดแล้วเส้นทางชีวิตของฉันมันจบลงโดยไม่มีโอกาสได้ตีแตงโมเลย
เออเอ้ยเอ้ย อ่ะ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 ถ้าอยากจะตีถึงขนาดนั้นแล้วก็ อ่ะปากกาแตงโม
ปากกาเหรอ
เอาเถอะนะ ดีนะใช้ไอ้นี่เป็นแตงโมแล้วกันนะ อ่ะพอใช้ปากกาเนี่ยวาดลวดลายแตงโมลงไปอ่ะอ่ะนี่กลายเป็นแตงโมแล้วเห็นไหม
เนี่ยนะแตงโม
เออน่ะอ่ะน่ะ
ฮะ
ถ้าเป็นของทรงกลมก็เป็นแตงโมได้หมดแล้วนะ
ทีนี้ก็ตีแตงโมได้แล้วโอ้ยฝันของฉันจะเป็นจริงแล้วเนี่ย
เอานะ อ่ะทุกอย่างพร้อมแล้วล่ะ
อืม ครับ
นี่คือการตีแตงโมครั้งแรกของนายนะฟาดให้เต็มแรงเลย
เฮ้ย
ฟัดปุ่มอาใจโย
อ่า
ความฝันของนายเป็นจริงแล้วยินดีด้วยนะ
อืม ลูกมันเล็กไปอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะก็ของกลมๆมีแต่ลูกแก้วนี่นะอ้าวทำไงได้หรอ
แบบนี้ไม่เรียกว่าตีแตงโมหรอก
เหรอ อ่ะงั้นอันนี้ก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมไง
อันนี้ก็ทรงสามเหลี่ยม
อ่าส่วนอันนี้ก็เออ
โอ้ยไม่เคยจะมีของกลมเลยเนาะ เฮ้ย
หืม
เฮ้ย
อ่ะเอ้ย
เฮ้ยอยากได้ลูกกลมๆที่มันใหญ่ประมาณเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยได้ไหมอย่านะพอทีเลยนะ
ขอลองทดสอบนิดเดียวเองน่ะ
ไม่ได้เด็ดขาดได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
น่า
อืม
เยอะ
จึ๊
อ๋อ ทรงกลม
อ่ะอ่ะ
<laughs>
ไอ้ดีแล้วรูปทรงนี้ละได้เลยขนาดพอดีเลย
เออใช่
อ่ะ เริ่มได้เลยโนบิตะ
ดีละ เอาแล้วนะ
อ้าวโนบิตะเอาเลยทางขวาทางขวาทางขวา
อ่ะ ขวาขวาขวาอ่ะอ่ะขวา
ขวาเดี๋ยวไปเอาเอาตีดีดี
แล้วไงแล้วไงต่อแล้วไงต่อตีได้ยัง
ตรงตรงไปตรงไปตรงมาดีดีตรงมาดีดีเกือบแล้วเกือบแล้วกำลังตรงมาเลยโอ้โห่โป้งฉันนี่นะ
ตรงตรงตรงมาตรงมาตีได้แล้วตีได้แน เอาแล้วกันสิ
เฮ้ยแปลกจังเลยมันลอยไปที่ไหนกันนะเนี่ยเนาะ
นี่เห็นลูกฟุตบอลกลิ้งมาแถวนี้บ้างไหม
เออ
เออ
คือ
โอ้
ฮะ
ว่า
เอ๋ยอ๋อ
เฮ้ย
อ่า
ฮะ
อ้าว
อ๋อ
เอาแล้วนะเอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้
เฮ้ยขอโทษนะ
อ้าวขอโทษนะขอโทษ
นี่อันนี้อ่ะ
ก็ลองดูแล้วกันเอา
โนบิตะ
หืม
นายทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อรบกวนนิดนึงนะ
เอ๊ะ
อ่านั่นแหละอ้าวดีมากเลยน้องไปตาตรงนั้นเลยเอาเลยโป๊ะเฮ้ย
นี่แน่ อ่ะ
เฮ้ยถ้าไปเล็งเป้ามาที่ฉันทุกทีแล้วเราปะโทมันเจ็บนะเจ็บนะ
อัพ อะไรกันเนี่ยแข็งจัง
ไม่กลมสนิทจริงๆแล้วก็มันก็ไม่แตงโมสิ
ถ้าลูกโป่งก็มีอยู่หรอกนะ
อ๋อนี่แหละกลมของจริงเลยเอา
ทำแตงโมได้หลายลูกเลย
อ๋อจริงสิไหนๆก็จะเล่นแล้วไงเอาเอาเลย
เอา ทำอะไร นายทำอะไรอ่ะ
ลากเส้นช็อกกำหนดอาณาเขตจะได้ย้ายสถานที่ข้ามมิติมาได้ไงเล่า
เอา เหรอ
เออ นี่
ว้า
ว้าว
ว
แบบนี้ค่อยได้บรรยากาศหน่อยนี่มะ
อืมดี
อ่า
อ่ะ
อ่ะอืมเอ๊ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เท่านี้ก็เล่นตีแตงโมได้แล้วล่ะชิสุกะเริ่มก่อนเลยก็ได้นะ
เออได้เหรอ
อืมนั่นแหละ
ตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย
เฮ้ยไหนอ่ะ
อีกห้าสิบเซนติเมตร
ได้เลยตรงไปตรงไปตรงไป
อ่ะอ่ะ
เอาเลยตรงนั้นนะตรงนั้นแหละโป้งเลยน่า
อ่ะไหนไหนอ๋อ อุ้ย ไหนอ่ะอ๋อโอ้โห
ยอดเล ย เก่งมากเลยเก่งมากเก่งมาก
เพิ่งเคยตีแตงโมครั้งแรกแตกเลยรู้สึกดีจังเลย
ใช่ไหมล่ะเอาล่ะต่อไปตาฉันบ้างอะนะ
ไอ้ เล่นตีแตงโมกันอยู่แล้วเนี่ย
ให้เราสองคนเล่นด้วยแซ่
จะจะจะใจแอน
เอามันนี่เลยเดี๋ยวฉันจะโชว์ฝีมือให้ทุกคนได้เห็นกันล่ะ
เอา แล้วกันสิ
นะไม่เป็นไรแล้วนะมีแตงโมตั้งหลายลูกอยู่นะ
แต่ว่า
เอออะไรอ่ะขอฉันเล่นด้วยคนสิด้วย
เล่นด้วยมากันเต็มเลยโอ้ย
ฉันเล่นด้วยเล่นด้วยนะ
อ่าน่าสนุกจังเลยนะ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
มาเล่นกัน
เอาเล่นด้วยดิ
เออเล่นด้วยดิ
เล่นด้วยจะเล่น
เล่นต่อนะเออต่อทุกคน
โอ้ยตายแล้ว
เอานี่แน่
เฮ้ยโอ้
โอ้
ยยอดเลย
ย เออ
เฮ้ยสนุกจัง
จะกินแล้วนะครับยำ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 นี่แตงโมที่ฉันตีนี่มันสุดยอดจริงๆหวานเจี๊ยบ
ไม่เหลือสักลูกหนึ่งแตงโมของฉัน เฮ้ยมันเป็นแตงโมที่ฉันทำเองนะการตีแตงโมคือความฝันของฉัน
อืม เฮ้ยดอกหุ่นหน้าแค่ทำใหม่ก็สิ้นเรื่องแล้วเนี่ย
เออเออ เออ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 
นี่ไปเลยอืม อืม
เออก็ไม่มีของกลมๆ
อืมอืม
โอ้เอ้ยของกลมๆก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอ
แล้วมันไม่มีแล้วหมดแล้วอ่ะ
โอ้ยโนบิตะ นี่ไงแตงโมลูกใหญ่
ยังเหลืออีกลูกเหรอเนี่ย
โอ้ลูกกลมสนิทแถมใหญ่ด้วยสิแตงโมของฉัน
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเลย
อ่ะนั่นแหละจะถึงแล้วไปเรื่อยๆไป
วาดลงมาให้เต็มเดียวเลยนะ
เฮ้ยจะถึงแล้วเอาเลย
เรื่อยๆเลย
เอาเลย
เรามาเชียร์กันแล้วแล้วเชียร์แล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลยอย่างนั้นแหละ
นี่นะ
เฮ้ยนั่นนั่นล่ะ
โอ้โธ่
เอาเลย
เออ เออ
เฮ้ยอีกหน่อยอีกหน่อย
ฮึบอ่ะ
จะไม่โดนจะไม่โดน
ฮ่า
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เฮ้ยเฮ้ยยา ฮึบอ่า ฮะ เฮ้ยหน้าร้านของฉันจบแล้วสินะเนี่ย
นะอย่าซึมไปเลยนะ
จ้างมันเถอะฉันคงไม่ได้ตีแตงโมไปตลอดชั่วชีวิตแหละ
เหรออ่ะแตงโม
ฮะ โอ้ยดีจังเลยนะ
ฮะ
โนบิตะ
ฮะ
ฮะเอ๊ะ
พ่อนี่
ไงพ่อกลับมาแล้ว
พ่อครับอันนี้
เออพ่อครับอันนี้
ฮะ
ขอไปตีได้ไหม
ขอไปตีได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้เอาไปกินละจะเอาไปตีเหรอ
ได้ไหมพ่อได้ใช่ไหมเย
เย้
เออได้ได้ได้
้
นั่นโนบิตะเอาเลยนั่นแหละ
<laughs> เอาเลยเอาเลย
เอาเลยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเฉียดไปหน่อยนึงเอาให้โตนานอย่าง
เอ้ยเอานี้แหละอย่างนี้เลยจ้า <laughs> แตก
ดีจัง
นั้นยอด
เลย
เอาของกินมาตีเล่น
เลยสำเร็จแล้ ว